ส่วนเรื่องของทีมครับเราจะมาวิเคราะห์รายทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าน่าพูดถึงทุกทีมเลยนะครับกับ4สโมสรที่เป็นตัวแทนของไทย สโมสรแรกครับที่เป็น ทีมที่แข่งจบเรียบร้อยนะครับเราพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็ในช่วงวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นราชบุรีมิตรผลที่แข่งจบไปแล้วตั้งแต่วันพุธนะครับในกลุ่มของราชบุรีที่มีทั้งนาโกย่าแกมปัสจากญี่ปุ่นนะครับมีโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้นะครับและก็ยะโฮดารุนทัสซิมจากมาเลเซีย แข่งขันที่ราชมังเนี่ยกลายเป็นว่า กลุ่มนี้เนี่ยจบด้วยที่นาโกย่าได้แชมป์กลุ่มนะครับ พวกเขาชนะไป5แล้วก็เสมอ1นะครับเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบทันที ส่วนอันดับ2นั่นก็คือโปฮังสตีลเลอร์นะครับ โปฮังนี่ก็ถือว่า drop ลงไปพอสมควรใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เพราะว่าพวกเขานี่กลายเป็นว่า จบอันดับที่2ในการชนะ3เสมอ2แพ้1ก็ หลุดเสมอกับทางราชบุรี นะครับแล้วก็เสมอกับนาโกย่า อีกด้านหนึ่งคือแพ้ให้กับนาโกย่านะครับ ส่วนยะโฮครับทีมจากมาเลเซียเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้4นะครับพวกเขาได้แต้มจากราชบุรีทั้งหมดนะครับชนะ1นัดเสมอ1นัด แล้วก็ราชบุรีครับกลายเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางที่มี2คะแนนจากการเสมอ2เสมอยะโฮได้แล้วก็เสมอทางด้านของโปฮังได้นะครับ แต่ว่าราชบุรียิงประตูไม่ได้เลยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้เสียไป10ประตู ในภาพรวมราชบุรีเนี่ยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังนะครับแม้กระทั่งโอ้หนักถึงขนาดว่าไม่ควรที่จะมาเล่นในฐานะของตัวแทนประเทศ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยสิ่งที่ผมคิดก็คือว่าราชบุรีเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นทุกปีนะครับ ถ้าใครได้เห็นก้าวทางเดินของพวกเขาเนี่ยจะต้องยอมรับว่าทีมเป็นทีมที่ เป็นทีมตัวอย่างของทีมจังหวัดได้เลยนะครับตั้งแต่การก้าวขึ้นมาจากลีกล่างขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดได้ปีช่วงแรกๆอาจจะต้องดิ้นรนซะหน่อยกับการอยู่รอดให้ได้ในไทยลีกแต่พอตั้งไข่ได้มีวิธีการบริหารจัดการที่ชัดเจนขึ้นพวกเขาก็กลายเป็นทีมระดับท็อปขึ้นมาอยู่ในหัวตารางได้จบเลขตัวเดียวอยู่ตลอดนะครับหรือแม้กระทั่งนอกสนามก็สามารถที่จะสร้าง มิตรผลสเตเดียมฟุตบอลสเตเดียมเป็นของตัวเองได้นะครับแล้วก็ในฟุตบอลถ้วยก็เข้ารอบชิง ไปถึงรอบลึกๆแม้ว่าเหลืออีกก้าวเดียวถึง trophy เนี่ยพวกเขาก็ยังถือว่ามีมาตรฐานที่สูงอยู่นะ การมาได้เป็นตัวแทนใน ACL รอบนี้ในฐานะของอันดับที่4นะครับในการแข่งขันไทยลีก เมื่อฤดูกาลที่แล้วในเลกแรกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับถ้าใครได้ติดตามจริงๆ ในช่วงของ การแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วใน4นัดแรกก่อนที่จะเจอโควิดเล่นงานเนี่ยราชบุรีชนะรวดนะครับเป็นทีมที่ชนะรวดแล้วก็พวกเขาก็ยังยืนระยะได้ในเลกแรกจนสุดท้ายก็จบที่ top 4ได้แล้วก็คว้าตั๋วมาได้สำเร็จจริงๆเนี่ยมันก็มีโครงสร้างตัวผู้เล่นที่เล่นกันมาแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับทีมนะครับโดยเฉพาะตัวต่างชาตินะครับ ตัวต่างชาติชุดที่พาทีมไปถึงรองแชมป์ช้าง FA คัพได้แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงการคว้า top four ได้จากเลกแรกที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นโครงสร้างที่พวกเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะครับแต่คราวนี้โครงสร้างชุดนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะกับ ACL รอบนี้เนี่ย ตัวหลัก3ตัวใน3ตำแหน่งเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ที่เปลี่ยนมาจากโยซังแฮมาเป็นนักเตะเกาหลีคนหนึ่งสุดท้ายมาถึงวาฟาที่เป็นเซนเตอร์อิหร่านที่เราได้เห็นในเอเชียรอบนี้นะครับมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างวูทิชก็มาแทนที่ของทางด้านคาราบูเอนะครับแล้วก็กองหน้าที่ใช้ในการแข่งขันใน ACL รอบนี้ก็เป็นจูเนียร์บากูกูที่เปลี่ยนแปลงมาจาก รอบของยานิกโบลี่ในเลกแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จริงๆโครงชุดที่แล้วเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับผมยังมองว่าการวางตัวผู้เล่นของราชบุรีโดยเฉพาะเรื่องของการหาตัว เขาเรียกว่าแมวมองในการหาตัวผู้เล่นเข้าสู่ทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าราชบุรีทำได้ดีมากนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยพอตัวผู้เล่นมันปรับเปลี่ยนใหม่ แน่นอนครับมันต้องใช้เวลาซึ่งราชบุรีจะเจอปัญหานี้อยู่เสมอนะครับทุกครั้งที่พวกเขา ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาตินะครับไม่ต้องถึงระดับการเล่นใน ACL หรอกครับแค่เล่นในไทยลีกเนี่ยทุกครั้งที่ราชบุรีเปลี่ยนตัวต่างชาติพวกเขาต้องใช้เวลาในการจูนนะครับเพราะว่าตัวต่างชาติที่มาใหม่แน่นอนครับปัจจัยเงื่อนไขแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของการปรับตัวเข้ากับประเทศไทยเรื่องอากาศภาษา อาหารการกินต่างๆนอกสนามในสนามมันต้องใช้เวลาหมดแต่เพียงแค่ว่าตัวต่างชาติที่มาในชุดนี้ใน ACL เนี่ยมีเวลาน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกจากการกักตัวมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมก็ต้องใช้เวลาพอสมควรซึ่งนักเตะหลายๆคนที่เราได้เห็นเนี่ยรู้เลยว่าเรื่องของสภาพร่างกายยังเป็นปัญหาอยู่นะครับคือทีมไทยในการเล่น ACL รอบนี้ถ้าจะมุมกว้างๆเนี่ยพวกเขาก็เจอกับปัญหาในการเตรียมทีมในเรื่องของสภาพความฟิตของผู้เล่นเพราะว่าลีกมันปิดไปตั้งแต่เดือน มีนาต่อเมษาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหในช่วงเวลาที่ห่างหายกันไป แล้วก็บวกกับสภาวะของโควิดเนี่ยทำให้การเตรียมทีมมันไม่เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งประเด็นสำหรับผมสำหรับราชบุรีที่ดูแล้วมันติดติดขัดๆคือโครงสร้างต่างชาติมันเปลี่ยนทั้งโครงนะครับซึ่งมันมาเปลี่ยนในช่วงของ ACL พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้อง ใช้เวลาในการปรับจูนเนี่ยมันมีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งตัวไทยที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวที่มีศักยภาพทั้งหมดนะในมุมผมสรวัตรเดชมิตรกสิเดชเวทยาวงศ์หรือแม้กระทั่งนุกูลกิจครุฑใหญ่นะครับนี่ก็เป็นโครงตัวไทยที่เข้ามาแล้วก็มันก็ทำให้ระบบวิธีการเล่นที่ราชบุรีเคยเล่นมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไป บวกกับว่ามันมาปรับเปลี่ยนในช่วงของการลงเล่นใน ACL ด้วยมันไม่ใช่งานง่ายนะครับคุณจะมาปรับตัวผู้เล่น ปรับวิธีการเล่นปรับไปเล่นไปกับทีมกับนางอย่างนาโกย่ากับทีมอย่างโปฮังสตีลเลอร์ หรือแม้กระทั่งทีมอย่างยะโฮที่หลายคนมองข้ามเนี่ยผมว่าไม่ใช่งานง่ายครับ ยะโฮเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทีมในระดับอาเซียนก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเรามองพวกเขาจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าทีมไทยหลายๆทีมด้วยนะครับ ยะโฮเป็นทีมแชมป์มาเลเซียมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นในฐานะของตัวแทน มาเลเซียลีกเนี่ยพวกเขาได้เล่นในถ้วยเอเชียต่อเนื่องนะครับแม้ว่าในถ้วย ACL เนี่ยได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปีที่แล้วก็ตามแต่ว่าใน AFC Cup เนี่ยพวกเขาเล่นตลอด ไปไกลถึงขนาดเป็นแชมป์มาแล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดแข็งของยะโฮนะครับที่ทีมไทยหลายทีมไม่มีคือการลงเล่นในเอเชียมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขุมกำลังเนี่ย พวกเขาก็คือทีมระดับท็อปของมาเลเซียครับตัวนักเตะ local หรือตัวนักเตะท้องถิ่นก็คือทีมชาติมาเลเซียแทบจะทุกทั้งชุด ทั้งเก่าและใหม่นะครับบวกกับว่าตัวต่างชาติที่มีศักยภาพ มีประสิทธิภาพแน่นอนครับเขาคือทีมมหาเศรษฐีทีมหนึ่งในอาเซียนเพราะฉะนั้นมองข้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับหลายคนไปมองว่าราชบุรีโอ้แพ้ยะโฮได้ยังไง นั่นแหละครับมันคือเรื่องของความเป็นจริงที่เราก็ต้องมองเพราะฉะนั้นในมุมของผมราชบุรีแม้ว่าจะตกรอบ ไม่สามารถชนะไม่สามารถยิงประตูได้แต่2คะแนนที่ได้มาก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมเห็นราชบุรีตั้งแต่ ช่วงแรกของการก้าวขึ้นมาสู่การเล่นลีกสูงสุดนะครับ ได้พูดคุยกับผู้บริหารมาโดยตลอดได้เห็นมุมมองความคิดได้เห็นแนวทางการทำทีมคือเราก็รู้เลยว่านี่คือทีมที่เป็นทีมที่เป็นต้นแบบทีมหนึ่งของบ้านเรานะจากทีมจังหวัด ทีมเล็กๆแล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่การเป็นทีมระดับหัวตารางได้ คือมันมีการก้าวเดินที่แตกต่างกันนะทีมในลีกบ้านเรานะครับถ้าจะพูดอย่างนั้นแต่ว่า แต่ละทีมมันก็จะมีวัฒนธรรมมีการทำงานมีการบริหารที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายถ้าทีมมันพัฒนาขึ้นมากลายเป็นทีมระดับ ด้านบนของลีกหรือกระทั่งไปขึ้นไปเล่นในถ้วยเอเชียได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมนะครับเพราะฉะนั้นมุมผมครับราชบุรี แม้ว่าในรายการนี้จะกลายเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางจะกลายเป็นทีมที่ยังไม่สามารถยิงประตูไม่สามารถชนะได้ แต่พวกเขาก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับผมเชื่ออย่างนั้นประสบการณ์ในการลงเล่นในถ้วยนี้ มันจะสอนให้พวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นตัวโครงผู้เล่นต่างชาติถ้ายังยึดชุดนี้อยู่ ผมว่า ถ้ามีเวลาในการปรับจูน เล่นไทยลีกได้สบายนะครับบวกกับตัวไทยที่มีอยู่หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการลงเล่นในถ้วยเอเชียที่สอนให้พวกเขาเล่นบอลให้รัดกุมเล่นบอลให้เหนียวแน่น มันก็จะทำให้ต่อยอดถึงไทยลีกได้นะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือพวกเขาจะได้ระบบหลัง3ที่เป็นตัวไทยล้วนไปใช้แน่นอนซึ่งใช้งานในเอเชียได้ประสิทธิภาพนะในมุมผมนะครับนั่นก็คือปวีณวัฒน์นุกูลกิจในตำแหน่ง3เซนเตอร์ไม่ต้องใช้ตัวต่างชาติยังได้เลยแล้วก็3คนนี้ เล่นแล้วมันสอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นในมุมราชบุรี ผมมองว่าเป็นทีมที่ ได้อะไรจากเอเชียไปเต็มๆนะครับแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของผลการแข่งขันแต่เรื่องประสบการณ์ได้เต็มๆแน่นอน ราชบุรีครับในปีแรกของ ACL ก็ ในมุมผมก็ผ่านไปได้ในความน่าสนใจที่ น่าพอใจนะครับเพราะว่าไปอยู่สายแข็งเหลือเกินนะฮะ